ที่มาของสูตรนี้จริงๆก่อนที่จะมาเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มาจากคนไข้เมื่อสิบปีที่แล้วที่เป็นเส้นเลือดตีบแล้วก็ไปทานจนหายผมก็เลยสงสัยก็เลยถามว่าไปทานอะไรมาปรากฏว่าเขาก็ตอบว่าขิงแก่พุทราจีนเห็ดหูหนูตุ๋นรวมกันนะครับสูตรนี้ก็เผยแพร่ไปมากมายโดยที่จริงๆผมเองไม่ได้เป็นคนเผยแพร่สูตรนี้นะครับจนไปสู่งานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่จะไปสกัดสารต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อนำไปสู่กระบวนการที่ใช้ในคนไข้จริงๆนะครับเราก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจนะครับที่ผลักดันสมุนไพรไทยจนเป็นงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เราก็เป็นหน่วยงานของคณะแพทยศาสตร์แล้วก็ร่วมมือกับเภสัชนะครับในการที่จะทำวิจัยในโครงการเราเรียกว่า ไอ อาร์ ที ซี ก็คือเป็นภาคความร่วมมือของสเต็ปนะฮะหรือว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะครับแล้วก็ภายใต้กระทรวงอวเราก็ได้ดำเนินการวิจัยร่วมกับภาคเอกชนนะฮะก็คือบริษัท JW Herbal นะครับในการทำวิจัยสมุนไพรทั้งสามอย่างเราในทีมวิจัยเนี่ยก็ได้มีการพัฒนานะครับได้แก่การคัดเลือกสารหรือวัตถุดิบที่กลุ่มที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มาทดสอบสารว่าอะไรที่มีสารที่จะออกฤทธิ์สูงสุดรวมถึงการที่ผ่านกระบวนการวิจัยโดยคณะเภสัชศาสตร์นะครับในเรื่องของการทำสเปรย์ไดทำเป็นผงบ้างนะครับการทำเป็นเม็ดแคปซูลบ้างนะครับนำมาผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสาม สามปีนะครับในการกระบวนเข้ากระบวนการทำต่างๆจนในที่สุดตอนนี้เราก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับตามกระบวนการการทอดทางเทคโนโลยีตามมาตรฐานนะครับเข้าสู่โรงงานที่จะผลิตออกมาออกสู่เชิงพาณิชย์ได้เราก็ได้จดอนุสิทธิบัตรทั้งในประเทศไทยทั้งจีนและอินเดียเพื่อจะนำไปสู่การช่วยเหลือคนเรื่องของหลอดเลือดนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความภาคภูมิใจของประเทศไทยในการการส่งออกเรื่องเศรษฐกิจต่อไป
คุณวิศิษฐ์ กวรกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ JW Group เดิมทีประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ด้วยประสบการณ์และความชำนาญด้านที่อยู่อาศัย ได้ผลิตมาหลายโครงการไม่ว่าจะเป็น บ้าน คอนโด โฮมออฟฟิศ และยังมีโครงการใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อพูดถึง JW Herbal คุณวิศิษฐ์ได้รับรู้ข่าวคราวอาการป่วยด้วยโรคหลอดเลือดของคนใกล้ตัวอยู่บ่อยครั้ง จนรู้สึกว่านี่คือโรคที่สร้างปัญหาให้กับผู้คนมากมาย ทั้งของผู้ป่วยและคนใกล้ชิดในระยะยาว นั่นจึงมีความมุ่งมั่นในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ JW Herbal ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนในโลกหายป่วยจากโรคหลอดเลือด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี โฟร์ แคปซูล และ วี โฟร์ Herbal Drink ช่วยดูแลร่างกายและหลอดเลือด ผลิตจากสมุนไพร สาม ชนิดได้แก่ ขิง พุทราจีน เห็ดหูหนูดำ ที่ผลิตตามกระบวนการงานวิจัย โครงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและวิจัย ไอ อาร์ ที ซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี โฟร์ ดูแลความสมดุลของร่างกายและหลอดเลือด ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า จากการที่เลือดไหลเวียนได้ดี เสริมสร้างการทำงานให้อวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนประกอบหลักใน วี โฟร์ ขิง เสริมภูมิต้านทาน ต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด ลดไขมันและความดันโลหิต พุทราจีน ลดความแข็งตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือด เห็ดหูหนูดำ เสริมสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมการทำงานของเซลล์
ก็ไป search ดูนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่เห็นทางมช.ก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไอ้สมุนไพรตัวนี้อยู่ก็เลยเอามาทานควบคู่กับยาที่โรงพยาบาลให้นะครับประมาณสามเดือนครับ
เนี่ย สามเดือนนะครับ
สามเดือน
ดูภาพ before and after นะต่างกันชัดเจนนะครับ เส้นเลือดที่มันโล่งขึ้นนะครับ อาการที่ที่ชัดเจนของเขาก็คือว่าเขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ปวดหัวแบบมันจะระเบิดเหมือนกับมันปวดมากๆแล้วเวียนหัว
เขามาตอนแรกเนี่ยที่เขาล้มแล้วเขาอ่อนข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าสมองขาดเลือดด้านขวาชั่วคราวนะครับ เพราะมันแค่ตีบแต่เกือบตัน แล้วหลังจากนั้นคนไข้ก็ทานยาอะไรตามปกติ ทานยาต้านเกล็ดเลือดลดไขมันนะครับ ออกกำลังกายต่อส่วนของของคนไข้เนี่ยเขาก็ไปทานของเขาเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ตอนแรกเนี่ยก็เข้าสู่งานวิจัย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไป search ดูว่ามีงานวิจัยนะ อาจารย์ที่มช.กำลังทำอยู่เขาก็เลยไปดื่มสูตรของงานวิจัยนะครับ
วี โฟร์ แคปซูล เหมาะกับผู้ที่ยังไม่มีอาการ ต้องการทานเพื่อดูแลและป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด วี โฟร์ Herbal Drink เหมาะกับผู้ที่มีอาการแล้ว ทานเพื่อบำรุงหลอดเลือด ฟื้นฟูดูแลร่างกาย ป้องกันการเกิดซ้ำ